สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ OverTopup จัดโปรโมชั่นสำหรับเกม Ninokuni Cross World ครับในราคาแพ็กราคาโปรครับจะเป็นช่องสีแดงครับผมแต่ก็จำนวนไดอาที่เราจะได้ครับดีกว่าที่เราจะไปเติมเองถูกปลอดภัยสะดวกครับติดต่อที่ Line หรือว่า Facebook ครับมีลิงก์ที่ใต้คลิปกดกันเข้าไปได้เลยครับผม
เลอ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 กับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับทำการฟาร์มนะครับในส่วนของเทอร์ไลท์นั่นเองครับ เพราะว่า เป็นคำถามที่หลายๆ คนถามกันเข้ามานะครับใน live stream บอกว่า เอ้ยสายฟรีนี่จะดันพลังยังไงนะครับให้ขึ้น 300,000 up นะผมมองว่านะครับการที่เราจะดันพลังขึ้น 300,000 ก็คือการ boost อาวุธนะครับมาขึ้นเป็น 5 ดาวนะครับ แล้วก็ในส่วนของ สัตว์ Emergent นะครับ Emergent เนี่ยก็ต้อง boost up ขั้นเหมือนกันครับ แต่ว่าทุกอย่างมันใช้เทอร์ไลท์ในการทำนะครับ ซึ่งผมมองว่าการที่เราจะขึ้น 300,000 up ให้ได้นะครับสำหรับสายฟรีก็คือเทอร์ไลท์นั่นเอง แล้ววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนไปดูว่าสายฟรีเนี่ยการที่เราจะหาเทอร์ไลท์ให้เยอะที่สุดแล้วก็ทำตัวให้ไวนะครับทำตัวให้มันขึ้น CP 300,000 up นี่เราจะไปหาเทอร์ไลท์ที่ไหนนะครับ ซึ่งผมก็ได้ไปทำการทดลองแล้วก็ทดสอบนะครับ ดูว่าเอ๊ะจุดไหนที่มันได้เทอร์ไลท์มากที่สุดนะครับสำหรับสายฟรีเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่าเราต้องขึ้นไปที่ชั้น 2 ครับ ถ้าเราขึ้นไปที่ชั้น 3 เนี่ยเราอย่าเพิ่งรีบก็ได้นะครับ ชั้น 3 เนี่ยคนที่ damage สูงเขาฟาร์มกันนะครับ ตอนนี้นะมันก็จะทำให้เราโดนเปิดหัวก็ได้นะครับ ถ้าเราโดนเปิดหัวยังไงเราก็แตกอยู่แล้วใช่ไหมเราก็จะเสียเวลาในการปล่อยบอทฟาร์มคลิปนี้นะครับไม่ได้มีจุดประสงค์ว่าให้เราหาเทอร์ไลท์แล้วก็ไปถลุงแร่นะครับ ที่จะทำให้ราคาตกแล้วก็ทำให้ มันเกมมันจะเสียนะ <laughs> อันนี้เป็นจุดประสงค์ก็คือว่าอยากจะให้สายฟรีนะครับหาเทอร์ไลท์ณช่วงเวลาเลเวลนะครับ ซึ่งถ้าเลเวลเรามันสูงเกินไปนะครับ ก็ถ้ามากกว่า 3 เนี่ยผลตอบแทนนะครับ มันจะไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่กับของที่มัน drop แล้วก็ ในส่วนของเลเวลนะครับหรือ EP ที่เราจะได้เนี่ยจากการที่เราจะไปฟาร์มเนี่ยซึ่งอัตรา drop มันก็จะน้อยนะครับ แนะนำว่าณช่วงเวลานะครับ ตรงมอนที่ผมจะพาเพื่อนไปฟาร์มเนี่ยก็คือเลเวล50 นะครับนั่นเองนะก็คือถ้าเพื่อนๆอยู่ในเลเวล53 หรือประมาณ 47 นะครับผมอันนี้ก็จะค่อนข้างที่จะ drop ดีแล้วก็คุ้มค่านะครับ ถ้าเลเวลห่างเกินกว่านั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องเปลี่ยนตัวแล้วใช่ป่ะเพื่อนๆก็ต้องเปลี่ยนจุดฟาร์มนะครับ อันนี้ คิดว่าเพื่อนๆสายฟรีทุกคนนะครับที่อยู่ณช่วงที่กำลังที่จะขึ้น 300,000 แล้วก็จะ boost พลัง 300,000 up เนี่ยก็จะติดอยู่ในช่วงประมาณนี้นะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นการแนะนำให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับ ใครชอบหรือยังไงนะครับ ติชมกันได้นะ คอมเมนต์กันได้นะครับ ในใต้คลิปนะครับผม โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ จุดที่ผมจะพาเพื่อนไปฟาร์มก็คือชั้น 2 ของ Chaos Field นะครับณจุดที่อยู่ในมอนของธาตุแสงนั่นเองครับ เพื่อนๆต้องมีอาวุธธาตุมืดนะครับ เพื่อที่จะไปต่อสู้กับมันแล้วก็ไปฟาร์มเพื่อที่จะให้มันทำ damage ได้ดีนะ เพื่อจะจบมอนหมู่ได้นะครับ อย่าลืมว่าตัวละครของเพื่อนๆเนี่ยคือต้องมีค่าเกราะนะครับค่อนข้างดีเลยนะพลังป้องกันนะครับในส่วนของ ค่าเกราะเนี่ยคือให้มันดีๆนะครับแล้วก็ในส่วนของเกราะเนี่ยต้องบอกก่อนเพื่อนนะอันนี้อย่าเพิ่งเข้าเรื่องแล้วกันนะครับผมขอแนะนำก่อนเกราะของเพื่อนๆเนี่ย ต้องมีพลังป้องกันที่ค่อนข้างสูงนะครับพยายามอัพเลเวลให้สูงที่สุดนะถ้าจะไปฟาร์มตรงนี้นะครับเพราะว่ามอนมันค่อนข้างตีแรงเนาะถ้าเพื่อนๆอยู่ในช่วงระยะเวลาที่กำลังขึ้นจากขึ้น 300,000 หรือ 300,000 นิดๆนะครับผม แล้วก็ในส่วนของชุดเกราะเนี่ยก็ต้องมีค่า off เนี่ยที่มันจะช่วยในส่วนของ ค่าหลบหลีกด้วยนะครับไม่ใช่เกราะเหมือนผมนะถ้าเป็นเกราะเหมือนผมเนี่ยมันจะมีต้านครินะครับต้านคริเนี่ยก็คือเอาไปใช้ใน PVP เนาะแต่ว่าเพื่อนๆต้องหาเกราะที่มันมีพลังป้องกันและก็หลบหลีกนะครับค่อนข้างเยอะหน่อยซึ่งมันจะช่วยให้เราฟาร์มมอนได้นะครับ มันถึงจะหลบ damage ของมอนได้เนาะของผมเนี่ยจะเน้นไปในส่วนของ PVP ซะมากกว่านะครับผมแนะนำว่าถ้าเกราะจริงๆให้เพื่อนๆใส่เกราะอีกชนิดหนึ่งนะครับที่มันเป็นหลบหลีกนั่นเองครับปะเดี๋ยวเราไปลุยกันครับเดี๋ยวผมจะปรับเปลี่ยนเป็นธาตุมืดละกันนะปึ๊บ โอเคในส่วนของ Emergent นะครับก็ให้ใส่ในส่วนของธาตุมืดด้วยนะอันนี้ผมมีแค่2ตัวนะครับเอาเจ้าตัววัวก็ได้ครับที่มันได้ฟรีนะ7วันเพราะว่ามันจะสร้าง barrier ให้เรานะครับเราจะ ต้านทาน damage ได้นะปะเรามาลุยกันแล้วครับ เราก็มาหาเลือกจุดนะครับที่มันจะลากมอนได้เยอะๆครับประมาณนี้ก็ได้ครับมันจะได้ประมาณ3กองได้มั้งประมาณนี้นะมันจะได้3กองนะครับเดี๋ยวเรากดตีไปเลยแล้วกันครับผมณตำแหน่งนี้นะครับผมมองว่ามันดีมากๆนะครับมันทำให้เราได้ฟาร์มในกองแร่เนี่ยค่อนข้างเยอะนะอันนี้เพื่อนๆต้องมองถึงเลเวลของผมด้วยนะครับซึ่งเลเวลของผมเนี่ยมันไปเกินมอนแล้วนะครับซึ่ง ถ้ามันบวกลบประมาณ8นะครับบวกลบ8เนี่ยมันจะไม่ drop เลยนะมันจะไม่มีผล อะไรเลยนะครับแม้ทั้ง EXP นะแต่ว่าอันนี้ก็คืออยู่ในช่วง7อยู่ใช่ไหมของผมอยู่ในช่วง7มันก็ drop น้อยนะครับมันก็ได้น้อยนะสำหรับ EXP นะครับในส่วนของค่า drop อื่นๆมันก็ได้น้อยอันนี้ถ้าเลเวลเกินมันก็ผมแนะนำว่าไม่ควรที่จะไปฟาร์มนะครับถ้าเลเวลเกินให้ขึ้นไปชั้น3เลยนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยู่ในช่วงระยะเลเวลของมันประมาณนี้นะครับประมาณ53หรือ47เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถมาฟาร์มณจุดนี้ได้นะครับเพราะว่ามันจะลากมอนได้หลายกองนะ แล้วก็ถ้าเราจบได้นะครับบอกเลยว่าเทอร์ไลท์ที่เราได้นะจากการที่ผมได้มาฟาร์มณจุดนี้นะครับก็ได้วันละ200 up นะเอาจริงๆนะครับผมเพราะว่ามันลากมอนได้หลายกองและในการฟาร์มเทอร์ไลท์เนี่ยมันก็ได้เยอะมากนะครับนี่ก็จะอยู่ประมาณวันละ200เนี่ยผมว่าได้นะครับณจุดนี้นะแต่ว่ามันจะฟาร์มนานนะครับฟาร์มนานมากก็ถ้าตีไป24ชั่วโมงก็จะตกอยู่ประมาณ20ชั่วโมงนั่นเองครับ 20 ชั่วโมงก็คือระยะเวลาอื่นเนี่ยเราเอาไปทำแค่ลงบอสใช่ไหมไปหาของบอสแล้วก็หักออกไปนะครับก็ถือว่าถ้าเราใช้ระยะเวลาประมาณ 2 วันนะครับในการฟาร์มหาเทอร์ไลท์ณจุดนี้ก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยไปทำการ boost นะครับในส่วนของ อัพขั้นของอาวุธนั่นเองครับถ้าเราจะอัพขั้นนะเทอร์ไลท์เนี่ยอัพขั้น 1 อาวุธนะครับมันก็ใช้ 100 เลยนะ <laughs> ใช้เยอะมากนะครับแล้วก็ในส่วนของ Emergent เนี่ยถ้าเราจะ เลื่อนขั้นมันนะครับ มันก็ใช้อีก 100 เลยนะ วิวัฒนาการ 1 ครั้งนะครับถ้าเลเวลเต็ม 30 เนี่ยมันก็ใช้อีก1ตั้ง 100 ครับก็คือมันใช้เยอะมากใช่ไหมเพราะว่า ค่าพลังหรือ CP ที่เรามันไปไม่ได้ก็คือเราขาดเทอร์ไลท์นี่แหละครับถ้าคิดง่ายๆนะอันนี้ผมลองมาแล้วนะครับณจุดนี้ก็มันจะช่วยให้เรา boost ขึ้นไปได้นะครับเราก็จะทำ damage ของตัวเองแล้วก็ในส่วนของการทำของนะครับมันก็ boost ขึ้นไป ให้เราเป็น 320,000 330,000 ได้เราก็สามารถขึ้นไปที่ชั้น 3 แล้วเราก็จะไปฟาร์มชั้น 3 สบายใช่ไหมเพราะเราได้ของมาทำแล้วนะครับชั้น 3 เนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของ ช่วงแรกๆที่เราจะไปฟาร์มนะครับถ้าเราขึ้นไปชั้น 3 มันก็จะเป็นธาตุมืดนะครับแล้วก็เราก็ได้ของจากอาวุธธาตุแสงจากชั้น 2 ที่เราฟาร์มเมื่อกี้นะครับมันก็จะไปต่อยอดในชั้น 3 ได้ใช่ไหมเราก็จะไปตีธาตุมืดก่อนนะครับในเลเวล 55 อย่างเงี้ยเราก็จะไปฟาร์มของธาตุมืดเนี่ยได้สบายนะครับแล้วเราก็ได้ของมาทำธาตุมืดด้วยแล้วก็ไปผ่านในเขาวงกตได้ด้วยนะครับซึ่งมันก็จะต่อยอดกันไปเรื่อยๆนะถ้าเรามาฟาร์มณจุดนี้นะครับแต่ถ้าเราไปฟาร์มชั้น 2 ในจุดอื่นเนี่ยคือผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเราฟาร์มธาตุแสงณจุดนี้นะครับมันก็จะไปต่อยอดได้หลายๆที่หลายๆอย่างอะไรประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็การแนะนำนะครับสำหรับสายฟรีแล้วกันนะเพราะว่าถ้าสายเติมนี่ก็น่าจะ boost พลังกันไปเยอะนะครับน่าจะไม่ได้มาสนใจนะ ชั้น2นะครับเขาน่าจะไปฟาร์มทางชั้น 3 มากกว่านะครับสุลต่านทั้งหลายคนนะเทคนิคดีๆนะครับแต่ไม่ได้มีจุดประสงค์ให้เพื่อนๆไปถลุงแร่นะครับในจุดนี้นะรักษาสภาพสิ่งแวดล้อมของเกมไว้ด้วยนะครับเพราะว่าราคาเหรียญก็ถ้าเราถลุงแร่กันเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวราคาเหรียญมันตกเนาะรักษาคุณภาพของเกมไว้ด้วยนะครับเกมมันน่าเล่นเราก็หาเทอร์ไลท์ไปทำตัวแล้วกันครับผมค่อยไปหาเหรียญในชั้นสูงๆเดี๋ยวก็ในอนาคตเนี่ยก็จะอัพ patch ในส่วนของชั้นที่ 4 มานะครับเราค่อยไปฟาร์มชั้น 4 กันก็ได้นะครับทำตัวกันไปเรื่อยๆแล้วกันสายฟรีเนี่ยก็จะสนุกนะครับอย่าไปแข่งกับใครครับผมเล่นๆแล้วก็เรื่อยๆนะครับเพลินๆกับเพื่อนนะครับฟาร์มเทอร์ไลท์ไปเรื่อยๆครับโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม